No one knows for it's like to be the bad man, to be the sad man behind blue eyes. No one knows what it's like to be hated, to be faded, to telling only lies. โอ้โหแม่งแปลกมากอะไอ้แบงค์ ใครทำนะเนี่ยทำไมแบบไม่เขาไม่ได้แบบเป็นกีตาร์มา
มันไม่มีเวลาอัดอะพี่
ไม่เป็นไรอ่านต่อเลยก็ได้อ่านต่อตรงเมื่อกี้
ครับ
To telling only lies. But my dreams down to something as my culture seems to be. I have hours only lonely. My love is vengeance. There's never fear. No ยัง No one knows for it's like to feel this feeling like I do, and I blame you. No one buys back at home on the lingo. None of my pain will can show through. But my dreams down to something as my culture seems to be. I have hours only lonely. My love is vengeance. There's a refuge. โอ้โหแม่งแปลกมาก เดี๋ยวปันเล่นเองเลย มันแล้วมันสั่นๆแล้วเสียงพี่จะสั่นไหมเนี่ย
อ่ะไม่สั่นพี่
เนื้อใหม่มาแล้วนี่ว่า
อืม
เดี๋ยวมันเล่นเอง That's everything.
อ่ะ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 
เดี๋ยว
เข้าไหน เข้าไหนบ้าง
ขอหาก่อนครับ
หาไม่เจอว่างั้น
เจอ เข้าตรงนี้
อ่ะ
นะครับพี่
ไม่เรียกด้วยอ่ะ
ไม่ก็เห็นครุ่นคิด
เดี๋ยว
อยู่
เข้าไหน
เดี๋ยวเปิดเมโลดี้เนี่ยครับ หนึ่งสอง โอเคป่ะครับ
No one เหรอ
ตอนอันนี้มันตอนท้ายครับ ฟัง original ออยมี original อยู่กับเครื่องป่ะ
นี่
เอามาก็ได้ครับ
ทำอะไรเฮียทำอะไรวะ
ฟังตอนหลังนะครับ
เอาเพลงนี้ก่อนไหมเพลงนั้นช่างมันพี่ร้องได้เหรอ
อ๋องั้นก็โอเคพี่
นะก็เห็นลำบากแล้วเนี่ยลำบากเอานี้หน่อยดีกว่า
ไม่มีลายมือด้วย
เพลงใหม่อ่ะไป มีอยู่ในนี้ป่ะ
อ๋อนี่เขาส่งมาให้เหรอคะ
เนี่ยเพิ่งได้มาเลยนะ
จริงๆสากลรู้สึกว่าต้องอ่านแบบ
มีอยู่ในนี้ป่ะถ้าไม่มีก็ลงอ่ะ
โอเค อ่ะ
อยู่ในนี้อ่ะ
นะฮะ
ยังไงวะ ยังมีโอกาสที่เราจะฟัง ร่วมกันใหม่ อาจจะพร้อมยอมให้อภัยกัน อยากบอกว่ายังคงรัก เจ็บปวดอยู่ในใจทุกวัน เก็บกดตั้งแต่วันนั้น และที่ที่เธอทิ้งฉันไป เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากเธอพร้อมยอมให้อภัยกัน ในวันที่ยังไม่สาย เรายังกลับมาแก้ไขทัน เพียงพอที่จะเติมฝัน กลับสู่เส้นทางรักได้ ว้าวว้าว เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากเธอพร้อมยอมให้อภัยกัน ทวนคำประกาศโปรดฟังอีกครั้ง แค่ย้ำให้ฟังว่าตัวฉันเสียใจ ยินดีจะปรับเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใหม่ แค่อยากจะขอให้เธอไปกัน มันยังไม่สายที่เราจะรักกัน
เอาเลยเหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโห สดมาก
เฮ้ยบ้า มีอะไรต้องเสียอีกวะ
โอ้โห นับถือพี่ตุ้ย
ไม่ต้องมีเสียงอะไรเหมือนเดิมนะ
ไม่ต้องมีเสียงอะไรไม่ต้องมีเมโลดี้เหมือนเดิม ฮัลโหล test หน่อยครับ
Test ไม่มีเสียงอะไรเลย
สักครู่ครับ
ฮัลโหล test มาแล้ว
โอเคครับลุยครับ อ๋อแป๊บหนึ่งครับ พี่ตุ้ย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  โอเคครับ
เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน อยากบอกว่ายังคงรัก เจ็บปวดอยู่ในใจทุกวัน เก็บกดตั้งแต่วันนั้น นาทีที่เธอทิ้งฉันไป เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน ในวันที่ยังไม่สาย เรายังกลับมาแก้ไขทัน เพียงพอที่จะเติมฝัน กลับสู่เส้นทางรักได้
เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ เธอหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน ทูลคำประกาศโปรดฟังอีกครั้ง แค่ยังไม่ฟังว่าตัวฉันเสียใจ ยินดีจะปรับเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวใหม่ เป็นไปได้ไหมแค่เธออภัยกัน มันยังมีสายที่เราจะรักกัน
โอ้
แบบพี่ฟังเดี๋ยวนี้เลยน้อง
ได้ครับท่านพี่
น่าจะมีใส่ improvise แหกปากตรงโซโล่นึกไม่ออกว่ะ
เชิญ
เอา เป็นคำประกาศมันนิดเดียวไม่รู้สึกเลยนี่หว่า
ให้เป็นคำประกาศ
หรือป่ะ
จากใจผู้แพ้
ไม่รู้ลอง
อันนี้ท่อนธรรมดาใช่ไหมพี่ไม่ใช่ท่อนที่พี่
ท่อนธรรมดาธรรมดา
ก็ต้องธรรมดาเลย
ธรรมดา ท่อนธรรมดา
ก็ตั้งแต่แรกอะ
ร้องไง
โอเค
ไม่ร้อง
เป็นคำประกาศ
พี่หาไม่เจอ
จากใจผู้แพ
เดี๋ยวฟัง
พี่หาคีย์ไม่เจอไม่ได้หา
้
อันเก่ากัน
เนื้อไม่เจอ
เป็นค
เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้
ำก็เปิดเมโลดี้มั้ย เมโลดี้ไกด์เมโลดี้ไกด์
ใจนี่คือครึ่งนึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งครับผิด
ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ อันนี้คือครึ่งเหรอ
ใช่
เอาเสียงหนึ่งเลย
เสียงหนึ่งเลย
จะได้ชัดเจนว่ามันกึ่งมันเหมือนหายอะพี่เอง
เหมือนต่ำไปหน่อยนะ
เหมือนที่แบบว่าไม่รู้สึกอะแบบพอมาขึ้นมันไม่รู้สึก มันจะได้ให้เห็นไปเลยว่ามันขึ้น
แต่มันต้องเดี๋ยวมาวัดตรงเสียงสูงก็สูงขึ้นได้อีกใช่ไหมตรงเสียงสูงเป็นคำประกาศจากใจบทฟังอีกครั้ง
ลองเนี่ย มันมีตรงเนี้ยอยากบอกว่ายังคงรักไม่รู้แค่ไหนเดี๋ยวผมอยากจะลองถ้าอันนี้ถึงก็จบแล้วทั้งเพลงไม่มีอะไร
ต้องลอง ปึ๊บ
งง
งงว่ะ
แบงค์ลดเสียงให้พี่หน่อยดิหูแตกว่ะ
งงงง
เล่นเวโลแล้วมันคลิกผิดที่ป่ะ
อ๋อเพราะว่า งงเลยนะ
มันคลิกเวโลเห็นแล้ว
แค่ต้องการบอกเธอเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน อยากบอกว่ายังคงรัก เจ็บปวดอยู่ในใจทุกวัน เก็บกดตั้งแต่วันนั้น นาทีที่เธอทิ้งฉันไป เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ ถ้าหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน ในวันที่ยังไม่สาย เรายังกลับมาแก้ไขทัน เพียงพอที่จะเติมฟ้า
อ่ะได้เลยแบงค์อ่านเลยดีกว่า
อันนี้แหละอันนี้ดีกว่าอืม
นี่ดีกว่านะพี่แบงค์ เมื่อกี้มันจมไปอ่ะ
อืม
นี่คือเสียงนี้ใช่ไหมแบงค์ขึ้นจากเมื่อกี้ครับ
ครับ ครับ
เนี่ย
อะไรนะครับ
เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ เธอหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน อยากบอกว่ายังคงรัก เจ็บปวดอยู่ในใจทุกวัน เก็บกดตั้งแต่วันนั้น นาทีที่เธอทิ้งฉันไป เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ เธอหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน ในวันที่ยังไม่สาย เรายังกลับมาแก้ไขทัน เพียงพอที่จะเติมฝัน กลับสู่เส้นทางรักได้ เป็นคำประกาศจากใจผู้แพ้ ฉันแค่ต้องการบอกเธอว่าเสียใจ ยังมีโอกาสที่เราจะฝันร่วมกันใหม่ เธอหากจะพร้อมยอมให้อภัยกัน ทวนคำประกาศโปรดฟังอีกครั้งยังไงวะพี่
ทวนคำประกาศ
โปรดฟังอีกครั้ง
ทวนคำประกาศโปรดฟังอีกครั้งใช่ปะ
อืม
ลอง